เรื่องpossessive adjective กับ possessive pronouns เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในสองเรื่องนี้ เป็นเรื่องของอะไรอ่ะก่อนที่จะขึ้นถึงเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครู ขอถามเด็กๆก่อนถามความรู้เดิม ว่าเด็กๆรู้จักคำว่า pronoun ไหมคะ ใครรู้จักคำว่า pronoun บ้างเอ่ย
รู้ค่ะ
pronoun คืออะไรคะ เมื่อกี้บอกว่าหนูรู้หรือบอกว่าไม่รู้ค่ะ คุณครูได้ยินบอกว่า เดี๋ยวนะใครเข้ามา พัชราโดนมาแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะคะ เรื่องของ pronoun นะ
ดูความหมายใน Google
pronoun คือ อะไรนะคะ
ไม่รู้อะไรให้ถาม Google ครับ
ไม่รู้อะไรให้ถาม Google จะถามตอนนี้ไม่ทันแล้วเพราะว่า <coughs> คุณครูจะเอาคำตอบตอนนี้นะอันที่หนึ่งนะคะ เรื่อง
Pronoun กับสรรพนามไงคะ
ใช่ค่ะ pronoun เราเรียกว่า คำสรรพนาม ซึ่งคำสรรพนามนี่คืออะไร แปลไทยเป็นไทยนะ pronoun ในภาษาอังกฤษก็คือ pronoun แต่ภาษาไทยเราเรียกว่าคำสรรพนาม ถ้าแปลไทยเป็นไทยก็คือคำมีคำนาม มีคำว่านามอยู่ตรงนี้ ปกติแล้วคำนามเราใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ต่างๆ ใช่ไหมคะ เหล่านี้คือคำนาม แต่คำสรรพนามเนี่ยเป็นคำที่ ใช้เรียก แทนคำนามนะคะ คำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกแทนคำนามอย่างเช่นอะไร ถ้าเป็นคำนาม สมมุติว่าteacher ราเชลนะ teacher ราเชลเป็นใครเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เป็นคนหนึ่งคนใช่ไหมคะคำสรรพนามที่ใช้เรียกแทนก็คือคำว่า she นะ ส่วนถ้าเป็นเด็กผู้ชายเอาอย่างเช่น Dave Dave เป็นคนหนึ่งคนเป็นเด็กผู้ชาย คำสรรพนามที่เราใช้เรียกแทน Dave ก็คือคำว่า he ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นต้น อีกคำหนึ่งเดี๋ยวนะ ก็คือ คำ adjective จำได้ไหมคะ adjective คืออะไร ไหนใครรู้จักคำ adjective บ้างลูก adjective เป็นโอเค เป็นภาษาอังกฤษที่เราใช้แทนคำว่า ภาษาไทยก็คือคำคุณศัพท์ ภาษาเรียนวิชาภาษาไทยเนี่ย
คำคุณศัพท์
ได้เรียนหรือยังคะคำคุณศัพท์คืออะไร คุณครูฝนได้สอนไหมลูก ยังเหรอ ไม่มีใครตอบเลย พวกหนูกำลังงงอยู่ค่ะ คุณครูพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ มาดูคำคุณศัพท์นะคะคำคุณศัพท์ในที่นี้ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ เป็นคำที่ ใช้ อธิบาย หรือใช้บอก เรื่องของรูปร่าง ของคำนามรูปร่างต่างๆ ลักษณะ กลิ่น สี เป็นต้น คำคุณศัพท์ก็คือคำที่ใช้บอกรูปร่างลักษณะกลิ่นสี ของอะไร บอกรูปร่างของ คำนาม มันบอกรูปร่างของคำนามนะ อย่างเช่น เราบอกว่า This pen is red ตรงนี้นะคะ คำว่า red คำนี้ก็คือคำคุณศัพท์ หรือคำ adjective ในภาษาอังกฤษเราจะใช้แทนด้วย adj นะคะ ถ้าเด็กๆเปิดใช้ dictionary เนี่ย ในมีใครใช้ dictionary บ้างไหมลูก หรือเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ใช้ dictionary ไม่เหรอ ไม่ใช้เลยเหรอ ถ้าไม่ใช้ dictionary ก็คือถ้าเรา
ใช้ดิ
ใช้ Google Translate ใช่ไหมคะถ้าเราใช้ Google Translate มันก็จะขึ้นมาเหมือนกันว่า เป็นประเภทคำอะไร มันจะบอกอยู่ว่าเป็นถ้าเขียนเป็น n จุดก็คือคำนาม ถ้าเขียนเป็น v จุดก็คือ verb คำกริยา ถ้าเขียนเป็น adj ก็คือเป็นคำคุณศัพท์แบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเขียนเป็น แบบนี้ pro แบบนี้ก็คือเป็นคำ pronoun เป็นคำ สรรพนามอันนี้เป็นต้น อันนี้เหล่านี้คือเป็นการบอกว่าคำพวกนี้มันอยู่ในหมวดคำอะไร คำว่า red เป็นคำคุณศัพท์ใช่ไหมคะ ซึ่งคำว่า red อธิบายคุณลักษณะของ pen pen เป็นคำนาม อธิบายลักษณะ pen ด้ามนี้ว่าเนี้ยด้ามนี้มันเป็นสีแดงนะ ถ้าเราบอกแค่ว่า this is pen เราก็แค่รู้ว่านี่คือดิน อันนี้คือปากกานะ แต่ถ้าเราบอกว่า this pen is red พูดต่ออีกประโยคนึง this pen is red ปากกาด้ามนี้เป็นสีแดง โอเคนะ อันนี้คือลักษณะของคำคุณศัพท์กับคำ สรรพนามนะคะคำแรกคือสรรพนาม อันที่สองคือคำคุณศัพท์ทีนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะเรียนยังไง ก็คือตรงนี้ค่ะ เด็กๆดูตารางตรงนี้นะคะ ในตารางด้านนี้จะมีอยู่ 3 ช่อง ช่องที่ 1 ก็คือ subject pronoun ถ้าเด็กๆ วันนี้เราจะยังไม่เรียนเรื่อง จะยังไม่เจาะลึกเรื่อง pronoun นะคะ pronoun เนี่ยก็จะมี subject ก็คือประธาน มี object ก็คือกรรม แต่ในที่นี้เราใช้แค่ subject ก่อน อันนี้มาเป็นตัวอย่างให้ดูว่ามีคำว่าอะไรบ้าง อย่างเช่น I you we they he she it อ่ะ อันนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้คำพวกนี้มันจะเกี่ยวข้องมาต่อเนื่องกับ possessive adjectives กับ possessive pronouns นะคะ ถ้าเป็น possessive adjective จะใช้คำว่า my my ที่แปลว่าของฉันคำว่า you ก็ใช้คำว่า your ของเธอใช่ไหมคะ he ใช้คำว่า his อ่ะ she ใช้คำว่า her it ใช้คำว่า its we ใช้คำว่า our they ใช้คำว่า their คำพวกนี้ พอเป็น possessive pronouns ใช่ไหมคะคำว่า my จาก my y my จะกลายเป็นคำว่า mine ที่แปลว่าของฉันเหมือนกัน จาก your ก็เติม s กลายเป็นคำว่า yours ของเธอ his ก็ใช้ his เหมือนเดิม แต่คำว่า her her เรามาเติม s อ่านว่า hers แปลว่าของเธอของหล่อนของผู้หญิงคนนั้นคำว่า it จะไม่มีแต่ว่าก็จะใช้คำว่าจะไม่มีในรูปของ possessive pronoun นะคะ แล้วก็คำว่า we ถ้าเป็น we possessive pronoun เราจะคำว่า ours เติม s ลงไป their ก็ใช้คำว่า theirs เติม s ทีนี้สองคำนี้ต่างกันยังไง เด็กๆ มาดูตรงช่องนี้เขาบอกว่า possessive adjectives คือคำที่บอกความเป็นเจ้าของ โดยจะทำหน้าที่ขยายคำนาม ต้องวางไว้หน้าคำนาม เหมือนเมื่อกี้คุณครูบอกคำ adjective ใช่ไหมคะ อันนี้คือวางไว้หน้าคำนามนะคะ possessive adjective วางไว้หน้าคำนาม ต่อไป possessive pronouns ก็คือคำสรรพนาม แสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกัน แต่ว่าทำหน้าที่เป็นได้ทั้งประธานและกรรมที่ไม่มีคำนามอยู่ข้างหลังนะคะ เพราะว่าจะมีการเอ่ยถึงคำนามที่มีเจ้าของอยู่ก่อนแล้ว หรือเป็นที่รู้กัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องมาพูดซ้ำอีกในประโยคก็คือจะไม่มีคำนาม ยกตัวอย่างเช่น possessive adjective นะคะ ยกตัวอย่างเช่นบอกว่า this is my dog this is my bag เอาตัว A นะคะ This is my bag นี่คือกระเป๋าของฉัน เห็นไหมคะ เขาบอกว่าวางไว้หน้าคำนาม คำนามก็คือคำว่า bag อ่ะคำว่า my คำนี้ นี่คือกระเป๋าของฉัน They are our books. They are our books. เหล่านี้พวกนี้คือหนังสือของพวกเรา คำว่า our อยู่ก่อนคำว่า books วางไว้หน้าคำนามตลอดนะคะ ส่วน possessive pronoun นะคะ มาดูตัวอย่าง เอา adjective ขึ้นก่อน This is my bag ใช่ไหมคะ ประโยคถัดไปจะเป็น possessive pronoun ก็คือ It is mine. Yours is there. ดูเขาบอกว่า it is mine คำว่า it คำนี้แทนคำว่า my bag ก็คือรู้กันว่ามันหมายถึงกระเป๋านะ It is mine มันเป็นของฉันอ้าว Yours is there คำว่า yours คำนี้จะกลายเป็นประธานทันทีคำว่าของเธออยู่ตรงนั้น อันนี้พอเข้าใจไหมลูก อันนี้ประโยคพวกนี้ยังไม่ยากเท่าไหร่นะคะ เรื่องแต่ว่าเด็กๆต้องรู้เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่าง possessive adjective แล้วก็ possessive pronouns นะคะสรุปง่ายๆก็คือ possessive adjective กับ possessive pronoun เนี่ยมีความหมายเหมือนกันก็คือเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกันอยู่ที่การแสดงความเป็นเจ้าของ แปลว่าของฉันของเธอของพวกเราของเขาของมันเหมือนกันนะคะ ทีนี้จะแตกต่างกันตรงที่เวลาใช้ adjective จะวางไว้หน้าคำนาม possessive adjective ต้องวางไว้หน้าคำนามนะคะ ก็คือมีคำนามอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ แต่ possessive pronouns จะใช้เป็นประธานก็ได้ หรือจะใช้เป็นกรรมก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีคำนามอยู่ในประโยคนั้นก็ได้ แต่ถ้าประโยคนั้นอ่ะเป็นคำที่เราพูดถึงเป็นคำที่เรารู้อยู่แล้วก็ไม่ต้องเอาคำนามมาซ้ำในประโยคก็ได้นะคะมาดูข้อควรจำด้านล่างนะคะ เขาบอกว่า possessive adjectives จะต้องมีคำนามตามหลังเสมอ ก็คือเหมือนที่คุณครูพูดไป มันวางไว้หน้าคำนาม เพราะฉะนั้นข้างหลังเนี่ยจะต้องตามมาด้วยคำนามเสมอนะคะ อันนี้เรามาดูก่อน อาจจะ บางคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านล่างนะคะเรามาลองทำตรงนี้ก่อน เพื่อทบทวนดูว่าเข้าใจมากน้อยแค่ไหน รูปแบบการใช้ประโยคเนี่ย เด็กๆอาจจะเคยเห็นบ่อยแล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เวลามาแบ่งแยกประโยค เวลามาแบ่งแยกประเภทของมัน มาดูก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้เติม fill in the blanks with appropriate possessive adjectives or possessive pronouns เติมคำด้วย possessive adjective กับ possessive pronoun นะคะ ในประโยคเขาจะมีคำที่วงเล็บอยู่ด้านหลังให้ใช่ไหมคะ ก็คือเอาคำเหล่านี้ มาเติมลงในประโยคดูซิว่ามันจะเป็นคำว่าอะไร อย่างเช่นข้อที่หนึ่งบอกว่า this is อันนี้ต้องเติมคำว่าอะไรคะ เปิดไมค์เลยค่ะ ตอนนี้ ถ้าเด็กๆเปิดไมค์มาช่วยกันตอบเลยนะคะ ยังไม่ต้องเขียนนะ เดี๋ยวเรามาตอบด้วยกันก่อนหนึ่งรอบ This is อะไรเอ่ย ตรงนี้มีคำว่า desk ตรงนี้ต้องใส่คำว่าอะไรคะ
My My
my my ตัวไหนเอ่ย
My
my ตัวไหน
My ครับ My
M Y
ของ possessive adjective ครับ
My ของ possessive adjective เพราะว่าตรงนี้มีคำนามอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ my ต่อไปเขาบอกว่า the desk is ตรงเนี้ย แล้วตรงนี้หลังต้องใส่อะไรคะ
My
my
ของ possessive noun ครับ
ตรงนี้ต้องใส่ my เป็น pronoun ใช่ไหมคะยังไม่ต้องเขียนนะ เดี๋ยวจะให้เวลาเขียนนะคะ ตอนนี้ให้ตอบกันก่อนนะ ข้อที่สองบอกว่า did you see her bird? No, I didn't see. คำว่า it ตรงนี้ I didn't see พอมาเติมเป็นตรงนี้ จะใช้เป็นคำว่าอะไรลูก ใช้เป็นคำว่าอะไรดี
Its.
ถ้า its เติม s จะแปลว่าของมัน แปลว่าของมัน แต่ว่าถ้าเป็น it ธรรมดา ก็คือ it ธรรมดาก็คือ มันคำเดียว อย่างเช่นอ่านในหนูดูรูปแบบประโยคนะ บอกว่า Did you see her bird? เธอเห็นนกของเขาคนนั้นไหม No, I didn't see it. ถ้าเราเติมคำว่า it ลงไป ไม่ ฉันไม่เห็นของมันใช่ไหม หรือไม่ ฉันไม่เห็นมัน เอาประโยคไหน
เอาอิดธรรมดาค่ะ
It ธรรมดานะคะ ตรงนี้คือ it ธรรมดา ต่อไปข้อที่สามค่ะ บอกว่า can I have จุดจุดจุด smartphone number อันนี้วงเล็บด้วยคำว่า you ตรงนี้ต้องเติมคำว่าอะไรดี มีคำว่า smartphone number smartphone number ก็คือเป็นคำนามชุดหนึ่ง ตรงนี้ต้องเติมคำว่าอะไรดีคะ ดูในตารางช่องของคำว่า you ตรงนี้คือ
Your.
อยู่
your อย่างเดียวไม่เติม s นะคะ เพราะว่าตรงนี้มีคำนามตามหลังนะ เป็น your นะคะ Can I have your smartphone number? ข้อB ตอบว่าจุดจุด smartphone number is อันนี้ตรงนี้เป็นคำนามแล้วไม่ใช่คำนาม เป็นประธานในประโยคแล้ว เป็นประธานในประโยคตรงนี้ ขึ้นต้นอันนี้เราจะใช้คำว่าอะไรดีลูก มีข้างหลังมีคำว่า I อยู่
มัน
อะไรนะ
ไม้
อ้าว my ถูกต้องค่ะ my smartphone number ใช้คำว่า my m i n e ได้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้เพราะว่า smartphone number เป็นคำนามนะคะ ต้องเป็น my ที่เป็น เป็น adjective my smartphone number is จุดๆๆไป ข้อที่ 4 Lisa phone John last night คำว่า phone ในคำนี้ phone ปกติแปลว่าโทรศัพท์ใช่ไหมคะ phone เติม d ก็คือใช้ในรูปประโยคของรูปอดีต ก็แปลว่าคุยโทรศัพท์กัน Lisa phoned John last night. She needed จุดๆๆ help on work home homework มีคำว่า he กับคำว่า she เราจะเติมคำว่าอะไรตรงนี้ดี She needed อะไรคะคำว่า he เราใช้คำว่าอะไรดี
His ครับ
เพราะว่า
His ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
She needed his help on อะไร on อะไรลูก
On her.
On her homework ต้องใช้ her ตัวนี้เพราะว่า homework เป็นคำนาม ตรงนี้จะเป็นคำ adjective นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 Today is Suda's birthday. She invites a lot of friends to come to อะไร birthday party ตรงนี้มีคำว่า she ตรงนี้เราเติมคำว่าอะไรลูก
Hers ครับ
Birthday party เป็นคำอะไรเอ่ย Birthday party เป็นคำอะไร Birthday นี่ก็คือพูดถึงวันใช่ไหมคะ ซึ่งวันกับเวลาพวกเนี้ย โดยปกติแล้วก็คือคำนามในตัว เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นอะไรลูกเป็น adjective หรือเป็น pronoun ดี ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ต้องอายค่ะ บอกมาเลย ถูกไม่ถูก ไม่เป็นไร
Adjective ค่ะ
อะไรนะคะ
Adjective
อ้าว เป็น adjective ก็คือคำว่า her นะคะ ก็she invites a lot of friends to come to her birthday party. ข้อที่ 6 Our tickets are on the table. Can you find คำว่า you คำนี้ Can you find เธอเห็นไหม เห็นอะไร เห็นตรงเนี้ย เราต้องใช้คำว่าอะไรลูก ดูรูปแบบประโยคนะ ดูนะ Our tickets are on the table. ตั๋วของพวกเราอยู่บนโต๊ะนะ Can you find เธอเห็นอะไรคำว่า you แสดงว่าต้องบอกว่าเธอเห็นของเธอหรือไม่ ซึ่งคำนี้ใช้คำว่าอะไร ใช้คำว่า your หรือใช้คำว่า yours?
Yours.
ใช้คำว่า yours ถูกต้องค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นกรรมของประโยคนะคะ ไม่มีคำนามตามหลังแสดงว่าเป็นกรรมของประโยค ใช้คำว่า yours เพราะว่าด้านบนในกรอบในข้อด้านบนที่เป็นพื้นหลังสีฟ้าเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า possessive pronoun สามารถใช้ได้เป็นทั้งประธานของประโยค แล้วก็เป็นกรรมของประโยค อันนี้ can you find yours? เธอเห็นของเธอหรือไม่มาดูนะคะ ข้อที่ 7 ต่อ Sam's dog always wag คำว่า wags ก็คือคำว่า wag คำนี้แปลว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะ wag เดี๋ยวนะอันเนี้ยหางเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะกระดิก
สลัดขน
กระดิกกระดิก Sam's dog always wags จุด tail when he gets home อ่ะก็คือหมาของแซมเนี่ยมักจะกระดิกหาง กระดิกหางของตัวเองเวลาที่แซมกลับมาถึงบ้าน อ่ะข้างหลังมีคำว่า it ตรงนี้ต้องใช้คำว่าอะไรดี มีคำว่า tail ตามหลัง
It ครับ
กินธรรมดาค่ะ
เดี๋ยวนะalways wags it tail it tail มันแปลกๆ เดี๋ยวนะคะอ้าวเดี๋ยวคุณครูบอก จริงๆ ข้อนี้มันใช้คำว่า its ที่เติม s นะคะ มันอาจจะมีคำว่า tail อยู่ข้างหลัง แต่ว่าพอ its tail มารวมกันใช่ไหมมันจะเป็นคำเดียวกันแปลว่าหางของมัน ถ้าเป็น it ธรรมดาเนี่ย it ธรรมดาจะแปลว่ามันคำเดียว it ธรรมดาก็คือจะเป็นแปลว่ามันคำเดียวเราจะบอกว่ามันหางไม่ได้ ต้องบอกว่าหางของมันใช่ไหมคะ เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของหางของมันถ้าบอกว่า it ธรรมดากับ tail มันจะต้องมี apostrophe s ถ้าเขาไม่ใช้คำว่าถ้าเราเดี๋ยวนะ ถ้าไม่ใช้คำว่า its tail ก็ต้องเป็นคำว่า its tail สองกรณี แต่ถ้าเป็น it tail อันนี้ไม่ได้เพราะว่า it ตัวเนี้ยจะเป็นในรูปของประธาน เป็นsubject pronoun คำนี้เป็นคำ pronoun อยู่แล้ว เป็นคำคุณศัพท์ เออไม่ใช่ เป็นคำสรรพนามอยู่แล้ว มันจะต้องบอกว่า it is tail อ่ะ อันนี้ถึงจะถูกต้อง แต่ถ้าบอก it tail อันนี้ไม่ถูกนะคะ ต่อไปดูข้างหลังค่ะ ข้อสุดท้าย These are their bags, not จุดจุดจุดมีคำว่า we ตรงนี้ not คำนี้ ตรงนี้เติมคำว่าอะไรดีคะ ไม่มีอะไรต่อแล้ว เป็น adjective หรือเป็น pronoun
Pronoun.
เป็น pronoun ใช้แทนคำว่าอะไรลูก ใช้คำว่าอะไรมาแทน
Hours.
Ours ถูกต้องค่ะ โดยคำว่า ours คำนี้ก็คือใช้แทนคำว่า their bags. These are their bags. นี่พวกเหล่านี้คือหนังสือของพวกเราพวกเขา not ours ไม่ใช่ของพวกเรานะคะ กระเป๋าหนังสือกระเป๋าของพวกเขาไม่ใช่ของพวกเรา อันนี้ให้เวลาเด็กๆเติมคำลงไปนะคะ